สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อกับผู้ใหญ่สมบัตินะคะผู้ใหญ่บ้าน Sombat Odpim บ้านขนวนตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น เปิดฟาร์มงัวไทกี้ไทกระโดนพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็สิเป็นไทยใหญ่อยู่ นอกนั้นมีแต่ไทกี้ไทกระโดนตัวน้อยๆกินน้อยๆก็อิ่มพี่น้อง เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริม นี่ เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริม เอ่อพอ เสร็จนาเก็บเกี่ยวเขาแล้วเขาก็อัดเฟียงไว้หลาย เวลาฝนตกหรือว่าเวลาเขาไปธุระ เขาก็ใส่เฟียงให้กินเฟียง ปล่อยออกมาบริเวณทงนาเขาน้ำพร้อม บริเวณนี้คือทงนานะคะบ่บ่บ่เฮ็ดนาพี่น้อง ปล่อยไว้เถอะเลี้ยงงัว ประมาณหาไร่ ตอนนี้มีอยู่สิบสี่ตัว สิบสี่ตัว มีแม่อยู่แปดแม่ แม่พันแปดแม่พัน กะเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็สิทยอยคลอดลูกเพราะว่า ทับเบิดทุกตัวแล้วพี่น้อง งัวไทกี้ไทกระโดนนี่มันดีไปจังหนึ่งพี่น้อง มันกินน้อยกินบ่หลายมันก็อิ่ม เอ่อเดี๋ยวประมาณบ่ายสองบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่ก็เอาเขาคอกแล้วพี่น้อง เอาไปนอนเว้นเขาคอกอยู่ในคอกแล้ว ตอนนี้ปล่อยให้กินให้ย่างก่อน นี่ เป็นอาชีพเสริมได้สบายเลยพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้อง แต่ถ้าหากว่าเฮาเลี้ยงงัวใหญ่มันเสี่ยง บางเที่ยเฮาซื้อไปราคาแพงๆ เวลางัวลงเฮาก็ ขายบ่ได้ราคามันมีปัญหาตรงนั้นแต่ว่าถ้าเฮาเลี้ยงงัว ไทกี้ไทกระโดนงัวน้อย นะคะเฮาขายได้ตลอดพี่น้องเพราะว่าเฮาขายเป็นเกรดเนื้อ ซื้อก็ซื้อเกรดเนื้อขายก็ขายเกรดเนื้อ เอ่อผลดีมันก็คือกินน้อยกินข้าวเดียวก็อิ่มอิ่มแล้วก็เข้าคอกนอน ให้ลูกก็ ดีพี่น้อง ถือว่าเฮาเลี้ยงหลายๆตัวเอา กะว่าจะเลี้ยงจากเอ่อยี่สิบแม่ ยี่สิบแม่ลูกมันออกมาเฮาก็ตีไปแม่เอ่อ แม่ละ ตัวละหมื่นลูกขายตัวละหมื่นพี่น้อง ตีไปตัวละหมื่นยี่สิบแม่ เฮาก็เอาสำนันพ่อเป็นอาชีพเสริมเพราะว่าเฮาก็มีอาชีพหลักอยู่แล้ว นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยงเราก็ฮักพี่น้อง เวลาขายสิเฮ็ดจั่งใดบุ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายกินกินง่ายบ่เลือกหญ้าเด้อพี่น้องงัวไทยกี่ไทยกระโดน ท่านใดสนใจอยากเลี้ยงก็ซื้อเก็บไปเลี้ยงไว้เป็นอาชีพเสริม เลี้ยงสองตัวสามตัวที่ไม่ให้ไว้นะก็เลี้ยงง่ายพี่น้อง ต้านทานโรค เอ่อโรคก็บ่ค่อยเป็น บ่ไข้บ่หนาวบ่ป่วย บ่ได้ฉีดหวานฉีดยายากคืองัวไทยคืองัวพันธุ์ อันนี้ก็สิซอดไทยใหญ่แน่จักหน่อยแม่นี่ นะคะ เป็นสาวน้อยแล้ว อันนี้แม่เพิ่น สิออกไทยใหญ่มีคู่มีคู่นี่นะคะ คู่แม่ลูกนี่ สิออกไทยใหญ่จักหน่อยแม่กระทับแล้ว ประมาณ ปีใหม่ก็สิคลอด จังสี่ก็ล้อคลอดนะคะ เกี่ยวเขาแล้วนี่ก็สิคลอด นี่ อัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นะคะก็สิตั้งเป็นฟาร์ม งัว ฝากติดตามในเด้อพี่น้องฟาร์มงัว ผู้ใหญ่สมบัติ นะคะผู้ใหญ่บ้านผู้หญิง <laughs> เป็นผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้อง เลี้ยงงัวพร้อม <laughs> ผู้ใหญ่บ้านมัน <laughs> เลี้ยงแล้วก็ฮักได้อพี่น้องอ่ะตัวนี้แหละสิออกก้อนโมนี่สิคลอดก้อนโมนี่แม่นี่ คลอดเกี่ยวเขาพี่น้อง นี่เดือนพฤศจิกาก็สิคลอดละ นี่ อัปเดตสถานการณ์งัวเฮา ฟาร์มผู้ใหญ่ Sombat Odpim อยู่ จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง นี่ ตอนนี้ยังพันได้ขายพี่น้องเลี้ยงไปอีกจักหน่อยก่อน ตัวผู้ก็มีอยู่นี่ประมาณ หกผู้ อ่าก็สิปล่อยออกอยู่จาก สี่สิจงไว้เป็นพ่อพันธุ์จากสองแต่ว่าบ่คันได้ปล่อย เลี้ยงไว้ก่อนให้มันอ้วนๆจักหน่อยก่อน นี่ค่ะบรรยากาศไต่ลงไปทางนั้นก็สิเป็นทุ่งนาเฮ็ดเขาไว้ อยู่ทางนั้นประมาณหาไร่เฮ็ดเขาไว้กินหาไร่ ตรงนี้หาไร่ ไว้ถ้าเลี้ยงงัว ข้างบนอีกหาไร่ ปลูกหญ้าแล้วก็เฮ็ดคอก <laughs> มีสาน้ำพร้อมมีทั้งพุ่น อ่ะอัปเดตสถานการณ์ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮา นะคะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ